โอ้ยแมงวันนะนะ
ให้บ่าวน้ำโซฝีมือตำเส้นเก่าเส้นเคยจ้าพี่น้องจ้า
แซ่บบ่แซ่บก็ตีโหกันโลด
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินนะจ๊ะเพราะว่าเนาะเฮาติบ่ได้
ใส่ไปบันเมือง
ใส่หอยลงไปนะ เออเอา
จะสิมาหาตีคอยอยู่นี่เด้อ
อืม
เออ
ใส่หอยลงไปจ้า
เม็ดกระถินคอยอยู่ใส่ปะ
กระถินเจ้า กระถินกระถินอยู่พูนเออ
กระทินลืมควาย
อย่าไปลูกบ่ระวังมันสิตกอะไรลูกเอ้ย ลงไปเฮ้ยเอาลงไป
หิวข้าวแล้วตอนนี้
อ้าวขาดตัวตายด้วย
อืม
อืม
เป็นไงเฮ้ย
เขียวฮักไว้ลงมา
ถ้าสิบ่ได้ใส่น้ำบ่วะบ่ได้ค่อยสิใส่น้ำตัวเนี้ยใส่มันนะ
นะพี่น้อง เออจังเบิ่งจังนั้นก่อนยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า
พี่เล่นไปบ้านบ่
พี่น้องเออ
ไม่ดำ
กลิ่นโคตรหอม
ระวังมันเข้าตาด้วยลูกเจ้าอย่าไปเข้าใกล้
กลิ่นโคตรหอม
เจ้าอย่าไปเข้าใกล้ลูกมันสิเข้าตาลูก เป็นอะไรเฮ้ย ลูกๆกันยายมันเข้าตาแรก แองกระดมใกล้
แห้งก็ก้มลงบ่
เออ
ที่นั่นเรื่องมา
อืมขนาดว่าตัดแล้วในต้นยังนั้นอยู่เลยนี่
กระสร้างพอดีนี่ก็ได้ยวมเฮ้ยสิมึงดูเฮ้ยยวมโลดบ่ต้องใส่มือใส่มือ เออบ่ต้องใส่เย็น
บ่ใส่มือ
บ่ต้องใส่อัน <laughs> บ่ต้องใส่บ่วงยวมโลด เออ
ก็อยากกินตีนแล้ว
แต่สิบ่บ่วงรอดซ่อนกลางอยู่นี่บ่เด้ออืมเอาที่เฮาสะดวกถนัดแล้วก็พอ เป็นอะไรเฮ้ยแซ่บเลยแหละนั่นนั่นใช่อันตัวอันตัวตัวช่อนไว้นั้น
บัดต้อนคือจาง
เช็คแล้ว
ปลาแดกใส่อีกเลย
อ๋อมันแน่นอนนะแม่ครับเชิญเนาะ
อืมจังนั้นมันสิเข้ม
นี่
เนาะ
จะซิมมึงด้วย
ม่วงนี่
พาเด้อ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 พี่น้องเด้อพาเด้อพาเด้
เฮ้ยบอกให้เราต่อให้หน่อยกว่า
อ
เราบอยังมาบอก
พาเด้อจ้าเย็นจ้าเย็นจ้า
พี่กองออกแล้ว
ยากตัวจะไปให้เงินเฮ็ดยังเฮือนก็แล้วแล้ว
เย็นใช้คำว่าเย็น
อืมมันสิบ่ล้นบ่วะเธอ
อืม
ยังมาถึงเนาะ
อ่าติโถพี่น้อง
เออไม่ได้แล้วเนาะคนมันตก
พี่น้องจ๋า
ใบอันหอมเนี่ยมันอยู่แต่โคกสิ
อืม
กูเห็นว่ากูวานกูจะไปกูอยากให้กูอยากให้อันกูพันอ่ะ
อื ม
ซีก้อนน่ะไล่กล้วยแล่นลงทุ่ง
ปา
แล้วเพราะว่าเห็นหมูอยู่ในห้องผมไปเอาแต่นกอินทรีกูว่า
ติโถพี่น้อง ปาติโถไปจ้า
ไม่บอกว่ามึงบอก
ไปกิน
เข้านะจก
สลับไปเลย
สลองรองเท้ามาอีกแหละ
เจ๊น่ะถือเข่าติ๊บหนึงบ่เจ๊น่ะ
โพดโพเลยเดินเนาะเออเนาะพี่
เออ
มาบ่อ่านไปนั่งเซิงนั่นเลยเด้อ
น้อง เจ้าเจ้า มาพี่น้อง
ของรองเท้าไม่คืออันต้องมาเฮ็ดคือคนโชว์แต่ไอ้ตับซากอยู่
กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายน้ำกันจ้า
ตักกระลมฮะ
โชว์อีกอะ
มา
โชว์แต่ว่ากับผู้เฒ่าให้ตับซากอยู่
มาสิ มันมือนี้นะส่งบ่มีส่งนุ่งแล้วมันเบิดแล้ว
ซุงบ่มีซุงหนุ่ม
งามเบิดลาวนั่นแหล้วมันหุ่นก็ดีเลย
เออก็ได้ได้แต่ว่าไอ้แค่นั้นเออ
เออ
เฮ้ยมาสอบใส่นะ
แม่น
เออคือไม่นะจะน้อยเอาได้
สวัสดีเด้อพี่น้องเด
มันจะค่อยได้ตัวกันสบายดี
เอาส้บายไหมเลยบ่เออสบายดี
อกินข้าวเที่ยงจ้าจะซ่องไหมจ้า
จ้า
ต้องไหม
ซ่องไหมก็สบายไหม
บักฮามไปเฮ็ดนะก็ลูกให้กล้วยน่ะไปเฮ็ดคือแม่นี่
ว่าห่างก็สบายดีนะช่องบาวนี่บ่
เฮ็ดดูสบายดีเฮ็ดดู
แม่พอติดแล้ว
สบายดี
เออดีนะ
ตักเป็ดก่อนเด้อ
กินกินกิน
แต่จะให้
ตับกี่ตัว
อืม เอากี่ตัวเราก็กิน
กินมันนี้ผักทองอยู่ที่บ้านไอ้แขกพี่น้อง
ข้าวคือว่าไปทางเบาอ่านนั่นแหละจิ๊บข้าวนะมะ
โอ้มันคือ
ติ๊บข้าวมีอยู่แห่งบ่อยาก
มันคือที่เข่ากันข้าวเหนียวกับข้าวเส้นนี่นะ
เขาไหน
ข้าวเบิดเนาะ
อืม
เอาข้าวมงเดียวกันนี่เอาเอา
โอ้ยเคยลืมปิดโทรศัพท์กับยันเด้
โอ้เขาบริปีจันเจอมาไกลพอดู
อืม
ร้านแหกก็ยำยำอยู่หมดไปหมดไปพาห้อง
หาหมดยันเด้ยันเด้
หมดไป ย่านปลาย่านเนาะเราเมื่อปลาเห็นอะไร
อืม เอาเรื่องย่านเด้
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเนี่ยถ่าช้าที่ยังนี่ป้าเจ้าน่ะ
มันยาเรื่องก่อน
เห็นบ่ถ่าเจ๊ตุ้ยๆ
เฮ้ยบ่วงนะมาคบกันบ่
ให้มันเริ่มก็เต้นกับเราเลยแหละ
เป็นไง
เออเฮ็ดดื้อเฮ็ดบ่
อุ้ยอุ้ยนะจุดเก้าไปทางจุดเก้านะ
จกไปเด้อข่าวเด้อทั้งเบาน้ำบ่นั่นเด้อ
เขาเจ้าเขาโดนไม่ต้องเจ้า
กินบ่เฮ้ย
มันพ่วงแค่นี้นะบ่ไม่ง่ายบ่นี่
ชักเลย
เอาเด้อเอาเด้อเหยื่อเด้อบ่ได้เทิงกันเหยื่อเด้อ
ไปสิกินตับนี่แหละ
อร่อยนัวดี
ฝนกับสีตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พอดีไปแขก
ตายอันหนาช่องอยู่
เจ้า
แต่ว่าคำคำมันเผ็ดอีกอย่างน้อยนี่เสีย
ตำอืมแซ่บ
อืม
ปลอมปลอมเนาะ อืมแซ่บแล้วก็กูอยากปลอมอยู่แล้วเฮ้ย
อืม
จริง
อืม
เรื่องนี้เรื่องจริง
จริงอยู่บ่เรื่องจริงอยู่บ่
อืม
เอาลูกอ่ะเอา
ไม่นะบงมาสอยเลย
เนาะ
สิ้นยังเฮ้ยนี่นะ
ลูกชิ้นหมู
อย่าฟ้าว่าวเราอยู่ใกล้ๆนี่ว่าว
กินมาออก
อืม
ดีนะนะคันได้กินมานะ
เนาะ
จากเพื่อสิได้กินท่านบ่ไปเมืองเวียด
เอาออกไปประเทศอื่น
ถ้าแม่นแท้เดี๋ยวอาจไปน้ำมือวันให้มันจกเอายองงัวแล้วมาเคยต่ำความพันลืมคนนั้นเนาะ
เจ็บปากกูคอยนะ
แกนตัวเหรอแกนตัวเราบ่เทิงบ่เฮ้ย
แมน เขาอยากกินอยู่ภาคขี้ริ้วมันนะสามพันลืมมันนะ
งวดตายกันยังสิกิน
เป็นปากเปื่อยอยู่คอยนะนะให้กินกินต่ำได้บัดนี้
เป็นทอนหน้านี่บ่
ข้อยก็บอกซื่อๆถ้าอยากกินเรียบเบิ่งกับเป็นตาย่านยิงแขวให้กักซากอยู่
จ้าคอยมันเป็นคือคันๆตุ่ม
อืม
เปิ้นให้เป็นนางเบิ้ง
คือขนาดนั้น ในฮู้จักอยู่ว่าเป็นงัวไผฮะ
พอยังลูก
บ่เล่อยู่กาหัวแดง
โตคือบ่ลงเฟซเนี่ยว่างัวไผก็มาเบิ่งกันเนี่ย
อืมบ่ มันไม่ฮักเปลี่ยนโทรศัพท์
แคมหน้าเสียแซดแบบ
บ่เป็นอันเวลาอันม่วนน่ะนะจักผู้ใดเต้นย่องๆ
เฮ็ดก่อนลูก
แม่ฮะสิอยากลงอ่ะมันเก๊กก้าโทรศัพท์แล้วเขาคอมเมนต์ว่าอยู่ใจอยู่ยา
อืม อืม
เราเมา
ว่าจะกี่ขั้นตอบเนาะเฮ้ย
กินยัง
อืม
กระดูกเป็ด
เมื่อนั้นเราได้ได้เราได้ทีแล้วเราลงสตอรี่นั่น
กระดูกเป็ดเนี่ยเอาไว้ออมสุกี้เล็กมืออื่นถ้าหล่อนแล้วเลย
กินดูนะ
เจ้ายังอยากอยู่บ่ออกสิเอ็ด
มันแซ่บอยู่บ่คนทำนั่นน่ะ
มันสมได้เลย มันสมโดนนั่น
อืม
แล้วก็เอาไปแบบ
อู้เครื่องครบแซ่บแกงน้ำใหม่กับสีแซ่บ
อืม
ที่จะกินกับเจ้าโต๊ะมาโลดคนเอ้ย เดือนหน้ากูจังหวานข่าวกันละ
งาม
อ่า
อืม
บ้านความดำเหรอ
พาปัจจัยยังมาแล้วกับต้นห้ามนะมาเกลียวเลย
เด้อ
เดือนหนึงจะเกลียว
เนาะ
อืม
มื้อนั้นมึงสิว่างนี่ไปบ้านซอยมึงจะมาซอยกูฮะ
ซับ
เฮ้ยแซ่บเปอ
นัดนะ
ให้หุ่นไปก่อน
กินมะม่วงหรือมะม่วง อืม
เอายกข้าวหุ้งเนี่ยเอายกไม้ตักเลย
ร้านบอก
มาหมอกกับหุ้งกันแล้วก็เสียอีแลนี่ก็มากิน
เพราะอะไรจะกินต่ำนะคันแฉะ
เอาบ่แล้ว
อืมขอบคุณ
ก็เสียเอา
น้ำตาคนหน้าตารอเรากระดอกเอิ้นอีเหละเสียภาพพจน์เบิด
มากินน้ำแน่
โอ้ยอันนี้นะคือจุ่มมันผักอะแน่นอนจะบ่ให้แฉะแน่กอยแจวให้ลูก
เป็นผัดตับแมว
ตาแมวอยู่เลยให้หมกพริกเลยสิ ลูกก็กินบ่
กินมาเตะเป็ดเลยนะ
หึ อืม
ก่อนนะ
เพชรติ
อืม
อันนี้ว่าน่าจะ
ข่อยยังน้อยยังนุ่มข่อยก็กินเป็ดบ่ได้
อันนี้ว่าน่าจะจูบไปซะ
อืม น้ำเย็นนะบ่ได้มีแน่
นี่อยู่นี่น้ำเย็น
มากินข้าวที่จูบใช้จานเลย
เออตัวนั้นบ่ อืม
จูบใช้จานอะไรกิน
เอาขึ้นเตียงอันเอาไปเชื่องแล้วก็เชื่อง มันเผ็ดลูก
มันคือเคี้ยวปากแข็ง
เจ้าแสบปาก เพชรก็อยากจิกเจ้าสิแสบมือ เบิ้งเบิ้งสิเฮ็ดให้กินนี่โอ้ย
แซ่บพวก
โทรศัพท์ก่อนนะบัดอันตัดคลิปมันซ่าสา
แห้งดี
เย็นเลยเนาะ
เป็นเท่าไดวะ
เอาเลย
แซ่บเด้อบเป็ดกับแซ่บเด้กิน
ครับ
คนมันมีค่ากินค่าก่อน
นั่นแหละอบเป็ดแบบแคบบ่
อืม
อืม
กูเลยอยากกินก้อยแม่งขนนเหรอ
เออ
แซ่บมือนั่นนะเฮ้ย
ก็กิน
กินมื้ออื่นกับบ่เห็นเบิดเด้
อืม
ข้าว
เหลือแต่แม่กระนุนใหญ่ไผสิอยากมันยันมันบ่สุกมันยึงสีโพโพบ่
เริ่มเริ่มเริ่ม
กลัวนะน้ำเครื่องหม้อนะยามันบดซุก
ไอ้เนี่ย
คั่วแล้วจังจะน้ำเครื่องหมอ
เก็บโพดโพดอะไร
ยามันบดซุก
มีหยังลูก
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำจังน้อยกลัว
เครื่องหม้อ
ใช่อยู่เฮาก็ได้
ลงหม้อเลยแห้งแล้วขึ้น
และแห้งเลยขึ้น
แล้วมันบ่สุก
เพราะฉะนั้นเขาบอกกินดิบอย่างนี้เลย
อันนี้ละเข้าไปสียิบเนาะ
อืมมันปลาร้าคือกินดิบนะเฮ้ย
ปลาร้านะมันสายค่าให้ไล่ปีแล้ว
มันมันมันกระต่าย
ทางบ้านเตะจุดๆเพื่อนคน
อืม
ดีๆเด้อแบบนี้เด้อ
เที่ยวบันนะวะอาดีเด้อเป็น
อืม เยอะดีอะไรได้
เฮ็ดสิออกแล้วมา
เจ็ดออกได้บัตรนี่นะ
เฮ็ดออกแล้วบัดนี้
อืมอืมไอ้ป้อนโอ้ยลูกประเทศ
พาออกเด้อเจ้าเราคอยดำหน้านี่ข่อยสิไปไปหาน้ำมู
เตรียมพร้อมไม่แคบไปจูโจมมันเพิ่นไปผ้าไปแต่สาวหาเฮ็ด
อืม
ออกอยู่ลอยเทือแล้ว แต่พอท่านได้ดับเนาะ
อืมปีแรกเลยถ้าได้กินเฮ็ดเนี่ยจ้ะ
เพชรออกอลีโลไปทางได้กับโคม
ปีนี้ให้คิดออกความดีเนาะ
อืม
ท่านแม่ปางขึ้นบ่
อืมให้แม่ป้าเจ้า
อืม
อันน่ะใครไม่ปากดี
เขาจูดป้า
ถ้าแม่ป้าเราเกี่ยวกันอยู่บ่เฮ้ย
ออกอยู่ดอกอะกับมันใหม่ก็ดอนเลย
มันใหม่เรียมอ๋อ
บอก
จังหาเห็นไว้เหรอ
อืม
เฮ็ดละโง่จังละ
มันก็บ่ได้รุ่นเลยเรียบไปแล
เสื้อมันกระจายไปเลย
เห็นไอ้โจนั่งรอๆอยู่
จะโพจะเก็บ
อืม
ใช้เก็บก็เอาเบิดบ่มันมันแปลน
อืมทั้งหัวเรามันจะไม่
ทั้งห่วยโตบอ
เฮ็ดก่อเนาะ
บ้านะ นี่ลงไปสองคนนะครับ
แต่งวยแดงนะเฮ็ดก้อ
เฮ็ดก่อเลยแล้วค่ะ
เฮ้ยงานใช่สองคน
เลยนะ
อืม
บ่แม่นทินเลยเนาะเฮ้ย
เฮ้ยปัญหาก็คือลงไปลงไปลงดำนาเอ็นนางานอย่างพี่ฮะ
ให้นนท์พาไปเลย อืม
งั้นได้ก็สิเฮ็ดหน้าน้ำยานะปีนี้นะ
เดี๋ยวโลด
จักหยาได้หยาต้มหรือหยานาอันนี้
เนี่ยแหละ
แต่ไม่ได้ชื่อแรกอยู่ไหม
เอาแบ่งไปอีกเหรอ
ไอ้น้ำยาแล่น่ะผู้สม
อุ้ยหมดยังหมดคือไรให้ได้โต
ยากกับใจดีได้อเฮ้ย ยิ้มปุยปุ้ย
อืมให้ปัญญาให้มาใจดี
อันนี้ พี่รักใจดีขึ้นยัง
เราก็ใจดีให้แล้วแล้วพอใจดีเราก็ให้ลูกไพ่แต่ว่าค่าลูกไพ่แล้วไปแต่ละมื้อ
แต่มันรับแบ่งเลย
ตะลันตะลอนนะบะ
เมื่อน่ะเราให้อยู่
บ่แม่นเราหายอยู่บ่
แต่ว่าเขาไม่ได้เล่าสู่พัง
ละห้าอยู่นอน
เออ
เออ แกงหัวลึก
แล้วไปให้บอกเรารู้จักแต่ลูกไพ่เรา
ๆนะ
อืม
เฮ็ดลูกมามาเห็ดจูบเด้อตรงมาแสบปากเด้อ
นี่อย่างท่องปันแต่งเลยเฮ้ย
แล้วไปสิให้ยังไปกับบอกเล่า
จบแล้วอุ้ยซบลูกข่อยจนแดง
คนสิมาอยู่เลยพี่น้องเอ้ยยังจะไปได้นอนอยู่ที่บ่
นอนบ่
นอนนอน
ไม่ก็นอนก็กล่องเครื่องง่ายๆอยู่คนเอาไปเบ่แล้ว
เอาไปเบ่ละ
ก็เอาไปมาแล้วเอาไปมาแล้ว
โอ้ย
บ่ป่านนั่นดอกเคยเด้สิพาไปนอนมันได้ใน
เงากล้วยเจ้าเอ้ย
เงินก็มีก็อยากออกนอนโคกเครื่อง
หันนั่น อือ
เอาไปนอน
คันว่าบ่อยากนอนน้ำกะเด้น่ะคอกหมูใหม่น่ะบ่มีหมู
คนละคอกวะ
เออ
อยากนั่งเหมือนใครกินเลยก็ยันเบื่อเลย
บอเอาไปใช้แต่ทางหมูอะไรหมูกินเหมือนหมูเมา
ใครคิดเขาบุป้าไปดอกทางกลางคืน
ใส่กอกไว้เฮ้ยครับแล้วดูดกินให้นะคือหมูนะ
อืม
เออเขาก็เฮ็ดหมองดูดน้ำไว้ให้เรียบร้อยเนาะ
อืมเขาพอท่านเอาหมูมาค้างแล้วถ้าอยากอะไรลุกมาดู
บอกก็ได้ในครั้งเหรอ
ถ้าอยากอะไรลุกมาสู่พวกคอกสวดสวดอยู่
อืม
เฮ้ยแบ่งไปไหมเนี่ย
เออเอาไปแบ่งไปปะนะ
เอาแบ่งเอาครับ
ฝากครับ
แอบดิ
มีข่าวแล้วกินยังกันแซ่บ
เอาเอา
บ่ไม่บอกมาบอก
เอา
พอพอ
น้ำลายอยู่เด้อเฮ้ย
บนก่อน
ฉันกินบ่แซ่บแล้วเป็นของยาคู
จ้า
กินยังกับบ่ได้บ่
อืม
กินแซ่บกับเปลี่ยนคือเก่าเอ้ยถึงสีแซ่บจะได้กับเปลี่ยนคือเก่าของยาคู่นะ
บ่บ่อยากฮอดมื้อนั่นเลยเนาะ
โอ๊ยจะมาจืดไว้แทนเราใหม่ฮะยังจะมาจืดแท้
อย่าเปิดดังนะลูกบ่อาจเราใช่
อืม ตัวใจยังให้ไปจุดเลย
เป็นที่รถเหรอ
อุ้ยผ่าห้องลูกหมอสักก้อน
ใส่เป็นนัวห้าจอก
ใช่เหรอมาสักก้อนมาสักก้อนเอาไปญาติญาติเออนี่แหละมันลูกมันน่ะทางบ้านเจ๊บุ
อย่าพามาคอยลดคลิปแล้วก่อนเด้อ
ฮะ
เอาผล
บอกผล
มากกับมากเลยเด้อกินแล้ว
จะยานอิหยังก็
โหลดคลิปแล้วก่อนเราอะ
ลดคลิป
อืม
ยันพ้นมา
กินแล้วนะครับตีนเหยียบหมักม่วงเฮ็ดเตี้ยงไง
อืมเฮ็ดหมูม่องแป้ง
มันเละแล้ว
บ่ทันว่าเด้อ
เฮ็ดอะไรแน่มันเต็มกระซ้ำอย่างมาเพื่อมึง
บ่ทันว่าไอ้เฮ็ดเด้อฝนสิตก
ตัวเฮ็ด
มันสิเน่าเฮ้ยมือไม่ก็
เออ มันมองต่างเนาะ
มุ้ยมองตาก
ตัวเฮ็ดแล้วเริ่มเบิดแล้ว
เขาก็ใส่ตู้เย็นไว้
เบิดแล้ว ยังแค่เดียวก็จะเอา
แค่เดียวคอยว่าสิกินถามมึงเพิ่นกินไปกินมาเมิด
โอ้ยตายหลอดตายเปย
ว่าอันนี้เฮ็ดรัดอยู่บัดนี้มามันวานเข่าไปจงมาให้งานมันอิ่มเลย
มุกล่นจะล่มมาไปจอบข้าราชมงมงแพ้ข้ามาต้องอย่างบางอย่างฉันที่แจกจบจากบด
อืม
ฝนก็สิมาพอฝนพี่น้องเอ้ย
กินคนเดียวนะ
กินยังหรือว่าเขาบอกกินน้ำจันเขากินที่รถ
โพดโพเนาะ
อันที่จริงเขาก็จะกินอยู่ประจักษ์ให้เรากินเบิร์ดก่อน
ก็ก็เลยว่าเอ้ยบ่อยากบ่
อืมเป็นยังอยู่
จะบ่เผ็ดบ่ลูกบ่เผ็ด
ไปชบแดงมื้อนี้กินตามข้าวปุ้นแซ่บมื้อนี้นะ
อืม
มันใจหอยนี่มันเนาะคือแซ่บฮะ
นะอู้ชบลูกคนนะ
อืมจำมั่วมันบ่อยากให้โอ้ย อันนี้แค่ว่าให้ใส่หน่อไม้ลืมเอาหน่อไม้มาใส่
เออ
เนาะเขาบอ
อือ
เนาะลืมใส่หน่อไม้เนาะเฮ้ย
กว่าต้มน้ำไม้น่ะใส่ในน้ำไม้นะ
อืม
ตำป้านี่ใส่ห้อยน่ะ
อันที่จริงนะหน่อไม้มันจืดแล้ว
จืดเลยอะ
ลงพูดใต้ค่ะเอาเจอไหม
อืมมันเบิดแล้ว มือหน้าก่อน
อืม
เซฟกันในนี้แหละอีหยังกับบอลอันเมิด
อืม
ใส่บกครบ
ขนาดบ่ครบด้วย
มันจะเริ่มจะเริ่มหิวข้าวแล้ว
อืม
เริ่มหิวข้าวบ่
ไว้ละไว้ในนิ้วได้คนนี้
เอาเนี่ยป้อนอยู่ตลอดคือหิวตลอดขนาดนั้น
จะไปกินน้ำไหน
อืมอืมอืม
ญาติกันกินพี่น้องเอ้ยญาติกันกินจังแซ่บ
อืม กินแบบนี้พอดีแล้วเนาะ
อืม
อืมมามาฮะ
เอาดิ
ปวดโอ้
เอิ้นหาจ้า
มาเอาเอา
มาปอดดี
ไปพี่ดาวกันเขาเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวว่าพืชแบบเปียงซ้ำดีเลยบักการมึงอย่าไปสู้นะก็กูเออ
งานออกแม่กัน
โอ้ย
แม่แม่
ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
แม่แม่มาไว้แม่แม่
เออ
ไปพี่น้องฝนกับสิมาพอฝนเออ
อะไร
ตกแห้งอยู่ประจักพี่น้อง เบิงพูน
คือสีแห้งอยู่ดอกกระเบิง
เมฆฟ้ามืดมัวดินมาเลยนะจ๊ะเออปัแต่ทั้งนี้ภาวะแน่น
จะแห้งด้วยบ้านคอยแห้ง มันแห้งจากบ้านเขา
จางปางเนาะปะทางนี้ภาวะมืดอือคือมาจ้ะพี่น้องหมายความว่าแนวใดเนาะพี่น้องจะติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง
ก็เดี๋ยวเอาแต่ที่แปลนี้แล้วเอาหน้า เอา ค่อย